ผิวใสปั้นได้ไม่ยากค่ะ เริ่มจากทาเซรั่มลงไป ให้ทั่วใบหน้านะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราจะใช้เทคนิคทำมือเรารีดขึ้นสิบครั้ง เก็บเหนียงเก็บกรอบหน้าอย่าลืมนะคะ สาวๆลูดไล่เดนน้ำเหลืองก่อน เสร็จแล้วขยับขึ้นมาจุดที่สองร่องน้ำหมากลากไปที่ใบหู จุดที่สามข้างร่องแก้มลากไปที่หน้าใบหูค่ะ จุดที่สี่ใต้ตา ลากขึ้นไปค่ะ ที่แนวขมับนะคะ หลังจากนั้นเราจะยกหางตาหางคิ้วขึ้น ทำมือเป็นตะขอแล้วรีดค่ะ ยกคิ้ว ทำมือเป็นตะขอแบบนี้นะคะ แล้วรีดขึ้นไปค่ะ ท่านี้ใครที่มีปัญหาหางคิ้วตก เราสามารถรีดและดันยกขึ้นได้ค่ะ จุดละห้าครั้งนะคะ เสร็จแล้วขยับมาตรงหน้าผากค่ะ ใช้ส้นมือเรารีดเสยขึ้น แล้วก็เสยขึ้นไปนะคะ สังเกตใบหน้าค่ะทุกคน ฝั่งนี้มันจะดูลิฟต์ยกกระชับขึ้นเลยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้โปรจิ๊บฝากกดใจเป็นกำลังใจให้โปรจิ๊บด้วยนะคะ